ทำนายกันต่อนะครับกับชาวลัคนาราศีเมษ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับถ้าเคยผูกดวงด้วยเวลาเกิดให้ยึดลัคนาเป็นหลักนะฮะถ้าไม่เคยผูกดวงก็อนุโลมเป็นราศีเดือนเกิดก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ลองผูกดวงกันดูนะครับ ใบที่1นะครับชาวเมษในเดือน สิงหาคมนี้เนี่ยได้ไพ่1เหรียญนะ เหมือนมีโชคนะชาวเมษนะ ใบที่2ครับได้ The Hierophant นะครับ ได้ไพ่สังฆราชมาแล้วนะฮะ โอ้น่าจะได้ไปงานที่มีเกียรติหน่อยนะครับ ใบต่อมาครับได้ Page of Cup นะฮะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับได้ Page of Pentacles เอ๊ะชาวเมษนิดรอบนี้ <laughs> ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ คุณอาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่อะเหมือนกับมีคนเข้าหาเยอะมีคนมาขอความช่วยเหลือมีคนมาขอคำแนะนำเยอะมาดูกันนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยเดือนสิงหาคมนะ ชาวเมษจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ชาวเมษได้ไพ่1เหรียญนะมีมือถือเหรียญลอยมานะมีโอกาสที่จะมีคนหยิบยื่นอะไรครับหยิบยื่นในเรื่องของ เงินนะเงินงาน นะครับหยิบยื่นเข้ามาเช่นเอ๊ะตอนนี้ทำงานประจำอยู่แล้วอาจจะมีคนเสนอว่าเอ้ยคุณทำงานด้านเนี้ยถนัดนะสมมุตินะครับสมมุติคุณทำงาน สมมุติทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ นะครับเกี่ยวกับฝ่ายเรื่องของ IT อะไรพวกเนี้ยช่วงนี้อาจจะเป็นว่า น้องลองมาช่วยซ่อมคอมพิวเตอร์ให้พี่หน่อยนะครับหรือไปดูเครือข่ายให้พี่ ให้บริษัทพี่ในช่วงวันหยุดนิดนึงเดี๋ยวมีเงินพิเศษให้นะ ก็ มีโอกาสในเรื่องของการได้รับจ็อบพิเศษจ็อบเสริมนะครับแล้วก็มีเงินด้วยนะฮะ ต่อมานะครับ ชาวเมษ ในเดือนนี้เนี่ย ได้ไพ่ The Hierophant นะฮะเป็นไพ่สังฆราชนะครับคือดูเหมือนว่าคุณจะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับคนที่มีชื่อเสียงมีตำแหน่งนะครับหรืออาจจะเป็น คนที่อยู่ในองค์กรแล้วก็มียศตำแหน่งที่สูงกว่าคุณนะครับดูเหมือนว่าคุณจะได้รับหน้าที่ตรงนี้นะครับเช่น ชาวเมษในช่วงเดือนนี้ เดือนสิงหาคมเนี่ยคุณอาจจะมีเหตุการณ์ที่ว่า มีสมมุตินะฮะคุณทำงานด้าน อะไรดีอะ ด้านโรงแรมแล้วกันนะครับอาจจะมีคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาพักอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ได้รับหน้าที่ที่จะได้ดูแลได้ให้การสนับสนุนเรื่องราวต่างๆนะครับ ให้บริการอะไรพวกนี้นะครับจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะพบเจอคนที่มีตำแหน่งสูงนะครับ ถ้าใครทำงานทางด้านการเมืองเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบเจอผู้หลักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตทางการเมืองเลยนะครับถ้าใคร <coughs> อยู่ในสายงานบันเทิงเนี่ยคุณอาจจะพบเจอคนที่มีชื่อเสียงนะครับแต่จากหน้าไพ่เนี่ยดูเหมือนว่า อาจจะเป็นคนที่ มีอายุหน่อยอ่ะเป็นคนที่อยู่ในวงการมานานอ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะครับอยู่ในวงการมานานนะถ้าเป็นสายบันเทิงนะฮะแต่ถ้าเป็นจริงๆไพ่เนี่ยเป็นไพ่พระนะครับก็อาจจะหมายถึงการได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงานบุญงานประเพณีใหญ่ๆงานสำคัญทางศาสนาแล้วก็ คุณจะได้มี2กรณีนะครับ1ก็คือคุณเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในงานเป็นคนสำคัญนะเป็นประธานในพิธีอะไรเงี้ยนะครับเป็นเจ้าภาพเป็นอะไรอย่างงี้นะฮะหรืออีกกรณีก็คือตัวคุณน่ะจะได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับคนที่เป็นคนหลักผู้ใหญ่นะครับคนใหญ่คนโตนะครับหรืออาจจะใครสายบุญเนี่ยนะคุณอาจจะไปพบเจอกับคนสำคัญทางศาสนาที่คุณยึดมั่นถือมั่นตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่เรื่องของศาสนาก็จะเป็นเรื่องของงานนะแต่ไพ่เป็นไพ่พระยังไงก็คงต้องถ่ายเรื่องนี้แทรกเข้าไปนะครับ ต่อมาครับไพ่ใบที่3นะครับได้ไพ่ Page of Cup นะฮะ สาวน้อยถือถ้วยมาเลยนะครับดูเหมือนว่าชาวเมษนะชาวเมษในช่วงเวลานี้เนี่ย ถ้าคุณมีปฏิสัมพันธ์หรือคุณต้องการพัฒนาการทำงานตัวเองพัฒนาการเงินตัวเองในช่วงเวลาเนี้ย เป็นไปได้ว่าคนที่อายุน้อยกว่าเราอ่ะแล้วก็ตามหลักก็จะเป็นเพศหญิงนะครับคนคนนี้จะเป็นคนชักนำนะฮะชักนำเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้เช่น สมมุติถ้าเป็นเรื่องงานนะใครกำลังอยากจะหารายได้เสริมปรากฏว่าไปคุยกับน้องในที่ทำงานไปคุยกับรุ่นน้องปรากฏว่าเขาบอกว่าพี่ตรงเนี้ยมันมี พื้นที่ว่างนะลองไปเปิดร้านขายของได้ช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดคุณก็ดีได้ข่าวดีจากคนคนนี้นะฮะคนคนนี้จะเป็นคนที่คอย อาจจะนำข่าวสารเรื่องราวดีๆมาให้คุณแล้วก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของการ หางานหาเงินได้นะครับถ้าเป็นเรื่องของจิตใจนะดูเหมือนว่าช่วงนี้คุณก็อาจจะมีแบบ มีคนที่อายุน้อยกว่าเป็นเพศตรงข้ามแต่ตามหลักผมค่อนข้างทายไปน้ำหนักผู้ชายมากกว่านะฮะก็คือผู้ชายอาจจะเจอผู้หญิงอายุน้อยกว่าเนี่ยเข้ามาพูดคุยแล้วก็มี เรียกว่า มีมุมมองที่ดีกับคุณน่ะคือมีความรู้สึกที่ดีๆแล้วก็มีมุมมองกับคุณ ในด้านบวกนะครับไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรค่อนข้างจะชื่นชอบชื่นชมนะครับแต่ก็อย่าไปแปลความเป็นเรื่องชู้สาวเสมอไปนะมันอาจจะเป็นความ เอ้ยคุณเป็นคนเก่งเขาเป็นคนแบบต้องขอรับคำแนะนำอ่ะแต่ขณะเดียวกันมันเหมือนกับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เขาอาจจะเอาโอกาสในเรื่องของการหารายได้ ให้คุณนะครับคุณก็อาจจะได้ในเรื่องของเป็น รุ่นพี่ที่ดีเป็นคนให้คำแนะนำที่ดีกับเพื่อจะมาแก้ปัญหาของเขาได้นะครับนะ ใบสุดท้ายครับใบสุดท้ายได้ไพ่ เด็กอีกละ <laughs> เด็กถือเหรียญนะครับก็จะหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่จะ หารายได้ใหม่ๆหางานใหม่ๆตรงนี้ก็ ผมมองว่ามันเป็นงานเสริมนะใครที่มีงานประจำแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการหารายได้เสริมหางานเสริมอาจจะเป็นในเรื่องของการค้าขายก็ได้นะครับการร่วมหุ้นส่วนกับคนคนนี้ก็ได้นะฮะคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้แล้วก็ มันทำงานกระจุกกระจิกดีนะในช่วงเวลาเนี้ยถ้าใครมีงานหลักแล้วก็ทำงานหลักไปนะแต่คุณจะมีรายได้เสริมเข้ามา ผมทายเรื่องการเงินมากเลยนะครับสำหรับชาวเมษในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เพราะว่าไพ่เหรียญขึ้นมาถึง2ใบเลยนะครับ ทำงานกระจุกกระจิกดีนะครับทำงานเป็นรายได้เสริมงานฟรีแลนซ์นะครับงานเกี่ยวกับ คนคนนี้จะช่วยชักนำให้คุณไปพบเจอ งานใหญ่ๆโตๆได้ นะครับ ไปเจอ คนที่มีเงินทองที่พร้อมจะให้การ สนับสนุนคุณในแง่ของการทำงานก็ได้นะครับ ในช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับ หารายได้เสริมจริงๆนะ เด่นมากเลยนะฮะ แต่ถามว่าเงินมากไหม ไม่ได้มากอะไรมากแต่ว่ามันเป็นรายได้แบบเข้ามาเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ฉะนั้นชาวเมษที่มาชมคลิปนี้เนี่ยถ้าใครเป็น คนที่ชอบทำงานวันหยุดทำงานเสริมเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยเดือนเนี้ยวิ่งออกหางานเลยนะครับจะเป็นการพบปะผู้คนจะเป็นการเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ก็ช่วยนำเสนอเลยอาจจะมีพกนามบัตรไว้เลยครับแจกว่าเฮ้ยผมรับสมมุตินะรับ ซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับรับออกแบบเว็บไซต์นะครับ รับ อะไรที่มันกระจุกกระจิกนะฮะเป็นงานเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้ในวันหยุดนะครับงานออนไลน์ก็ได้นะครับใครเก่งเรื่องการดูแลเด็กนะครับรับเลี้ยงเด็กก็ได้นะฮะเพราะว่า เดือนนี้มันดูมีไพ่เกี่ยวกับคนอายุน้อยกว่านะครับหรืออีกสายหนึ่งก็คือสายความรู้วิชาการครับสอนหนังสือเด็กนะเป็นติวเตอร์ก็ได้นะโดดเด่นมากหารายได้เสริมดีมากเลยเดือนนี้นะครับงาน เงินเม็ดเงินต่อครั้งเนี่ยอาจจะไม่น้อยแต่ถ้าเราทำหลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นนะครับมีโอกาสมีเรื่องโชคลาภด้วยนะพยายามถ้ามีความเชื่อนะลองขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราศรัทธาที่เราเชื่อมั่นนะครับดูแล้วคุณจะมีโอกาสมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคอยู่นิดๆเหมือนกันนะครับไม่ได้แบบมากนะย้ำว่าไม่ได้มากนะครับเอาละฮะทีนี้เรามาดูในเรื่องของคนที่คุณจะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือคนที่จะมา support คุณในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะครับเรามีไพ่2ใบมาแนะนำเพิ่มนะฮะ ใบแรกนะครับก็คือ ไพ่ Scorpion นะครับ Scorpio นะครับก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะครับหรือตีความว่าเป็นคนเกิดเดือนพฤศจิกายนก็ได้นะครับจะมีปฏิสัมพันธ์กับท่านนะครับต่อมาครับคุณได้ไพ่ Sagittarius นะครับก็อาจจะหมายถึงคนที่เกิดเดือนธันวาคมหรือคนที่มีลัคนาราศีหรือราศีธนูก็ได้นะครับก็จะเป็นคนที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเราในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นลูกค้าก็ได้หรือคนให้การสนับสนุนเราก็ได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนที่มีมิตรภาพดีๆกับเราก็ได้นะครับสำหรับวันนี้madutarotก็ขอฝากไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแบ่งปันเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ